ต่อไปนะคะ อาจารย์ตั้งจิตถึงชาวราศีพฤษภนะคะ สำหรับในเรื่องการงานของเดือนพฤศจิกายนชาวราศีพฤษภนะคะอาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพแอตลาส แอตลาสเทพผู้แบกสวรรค์เพราะฉะนั้นภาระหนักทีเดียวนะคะชาวราศีพฤษภเนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็นราศีของ มีสัญลักษณ์ราศีเป็นรูปร่างของวัวเพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานไปเถอะค่ะงานค่อนข้างหนักค่อนข้างเยอะไม่ต่างจากเทพที่ได้เลือกมานะคะก็คือเทพแอตลาสแอตลาสผู้แบกสวรรค์นะคะถ้า เคยเห็นแผนที่ประเทศไทยแอตลาสเนี่ยนะคะแอตลาสนี่มันแปลว่าแผนที่ประเทศไทยหรือแผนที่โลกนะคะแล้วผู้แบกสวรรค์นี้ก็คือเทพแอตลาสนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วภาระอันหนักหน่วงจะเข้ามาสู่ชาวราศีพฤษภเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการทำงานคุณควรที่จะแบ่งงานให้คนอื่นทำบ้างนะคะแล้วก็บางอย่างแล้วเนี่ยแม้จะโดนได้รับมอบหมายมาถ้าคุณจัดสรรงานดีๆหรือมีการจ้างงานนอกเนี่ยงานคุณก็จะไม่ติดขัดงานคุณก็จะไปได้อย่างราบรื่นลงตัวนะคะคุณมีลักษณะของการทำงานที่เป็นโครงการใหญ่ๆหรือเป็นโปรเจกต์ช้าๆซึ่งมันมักจะเสร็จได้ค่อนข้างใช้ระยะเวลานานทีเดียวมีความเครียดความกดดันเจือปนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้งานคุณซึ่งจะมีกันหลายฝักหลายฝ่ายทีเดียวนะคะคุณมีผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะผิวสองสีค่อนไปทางค้ำมักจะสร้างความเครียดความกดดันในเรื่องของการทำงานให้กับคุณอยู่ตลอดเวลาส่วนในเรื่องของคนที่จะมาคอยช่วยเหลือคุณนะคะจะเป็นคนเพศเดียวกันกับคุณนะคะผิวอวบๆหน่อยผิวขาวนะคะรูปร่างท้วมๆหน่อยซึ่งจะทำให้หน้าที่การงานของคุณเนี่ยนะคะลุล่วงไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานตรงนี้ดูแล้วไม่หนักหนาสักเท่าไหร่ขอให้คุณจัดสรรในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกการรับภาระให้ดีอย่าพยายามเหวี่ยงหรือวีนคนอื่นได้ง่ายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการงานคุณจะติดขัดและก็มีปัญหาได้นะคะการเสริมดวง ในเรื่องของการงานในปีนี้ขอให้คุณไปกราบนะคะไปกราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดไตรมิตรนะคะเป็นพุทธรูปทองคำนะคะอธิษฐานขอให้เรื่องของการงานคุณเนี่ยที่มันหนักอยู่แล้วเนี่ยให้มันเบาบางลงนะคะขอ พลังอันศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปทองคำเนี่ยนะคะได้ช่วยปกป้องและปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีที่มันเข้ามาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ขอให้มันแคล้วคลาดขอให้มันปลอดภัยราบรื่นแล้วก็เปิดทางให้การงานคุณเนี่ยโล่งขึ้นนะคะ